สวัสดีค่ะวันนี้วิจะพามาทำบัวลอยสาคูใบเตยไข่หวานทำง่ายๆนะคะอร่อยมากวันนี้เอาใจคนที่ชอบกินไข่หวานแล้วก็ไม่ชอบกินค่ะเพราะว่าทำไข่หวานแยกหม้อนะคะสามารถเลือกทานได้เดี๋ยวเริ่มทำไปพร้อมๆกันเลยค่ะเตรียมกะละมังมาใส่สาคูเม็ดเล็กสีเขียวตาปลาไทย5้าดาวลงไป200กรัมแล้วก็เทน้ําใส่ลงไปให้แค่ท่วมสาคูนะคะแค่ท่วมเสมอเสมอพอเลยค่ะแช่ทิ้งไว้เป็นเวลา10นาที แล้วเราก็มาทําในส่วนของน้ํากะทิบัวลอยให้เราตั้งหม้อใส่หัวกะทิกล่องลงไป250อยหามลน้าเปล่า150้อามลน้าตาลทราย75กรัมเกลือป่นครึ่งช้อนชาจุดไฟขึ้นมาค่ะใช้ไฟกลางคนไปเรื่อยๆให้น้าตาลทรายละลายพอน้ําตาลทรายละลายแล,แล้วและกะทิเริ่มเดือดขอบหม้อขึ้นมาแบบนี้แล้วเนี่ยนมามะพร้าวอ่อนหั่นเส้นลงมาใส่เลยค่ะ200กรัมคนให้เข้ากันและรอให้กะทิเดือดขึ้นมาอีกครั้งหนึ่ง กะที่เดือดแล้วนะคะเสร็จเรียบร้อยแล้วปิดแก๊สและนําลงไปพักไว้ได้เลยค่ะมาดูในส่วนของสาคูที่เราแช่น้ําไว้นะคะครบ10นาทีแล้วค่ะหยิบปั้นได้เลยก็กุยกุยสาคูก่อนนะนะคะเพราะว่าตอนแรกที่ยังไม่กุยเนี่ยมันก็จะแนบแน่นใช่ไหมเรากุยขึ้นมาแล้วเราก็ปั้นค่ะเป็นลูกเล็กๆพอดีคํานะคะอย่าให้ใหญ่มากเพราะว่าเวลาเราต้มเสร็จแล้วเนี่ยมันจะพองขึ้นมาอีกนะคะปั้นไปเรื่อยๆค่ะจนกว่าจะหมดแป้งเลย พอปั้นเสร็จแล้วก็จะได้แบบนี้นะคะนําไปต้มเลยค่ะตอนนี้วีได้ตั้งน้ําไว้รอแล้วใส่น้ําลงไปเยอะๆตอนนี้น้ําเดือดแล้วใช้ไฟกลางในการต้มนะคะใส่สาคูลงไปได้เลยค่ะทยอยหยิบใส่แบบนี้นะคะเพราะว่าเขาติดกันค่ะพอใส่ลงไปหมดแล้วเราก็คนนะคะคนสักแป๊บหนึ่งเพื่อไม่ให้สาคูกอดกันแล้วก็ไม่ให้สาคูเนี่ยติดก้นหม้อคนแป๊บเดียวปล่อยไว้เลยค่ะรอให้เขาสุก พอเม็ดไหนสุกเนี่ยเขาจะค่อยๆลอยขึ้นมานะคะรอให้ลอยจนครบทุกเม็ดพอลอยครบทุกเม็ดแล้วต้มต่อไปอีกเป็นเวลาประมาณครึ่งนาทีเพื่อให้แน่ใจว่าสาคูของเราเนี่ยสุกดีถึงด้านในแล้วก็ปิดแก๊สเลยค่ะตักขึ้นมาเสด็จน้ำในกระชอนนะคะตักให้หมดเลยค่ะ นำมานอกน้ำเย็นสำหรับน้ำเย็นเนี่ยก็ใส่น้ำลงไปเยอะๆแล้วก็แช่น้ำแข็งให้มันเย็นจัดเลยนะคะเราจะแช่น้ำเย็นจัดไว้เป็นเวลาหนึ่งชั่วโมงเพื่อให้สาคูของเราเนี่ยมีความใสขึ้นมาแล้วก็ให้เขาอืดเต็มที่ค่ะเวลาเราเอาไปแช่ในน้ำกะทิที่เราทำไว้เนี่ยมันจะได้ไม่อืดขึ้นมาอีกแล้ว แช่ครบเวลาหนึ่งชั่วโมงแล้วเราก็นำไปเสด็จน้ำให้ดีเลยค่ะก็จะได้แบบนี้นะคะสัคูสวยใสยเลยนำมาเทใส่ในน้ำกะทิที่เราทำไว้ค่ะนี่นะคะคนให้เข้ากันก็เสร็จเรียบร้อยแล้วค่ะหน้าตาน่าทานมากๆเลยนะคะแต่ยังไม่พอเท่านี้วันนี้ทำไข่หวานให้ดูด้วยค่ะไข่หวานแยกหม้อนะคะสำหรับคนที่ชอบและคนที่ไม่ชอบจะได้เลือกทานได้ค่ะตั้งหม้อใส่น้ำเปล่าลงไป150 ML น้ำตาลทราย50กรัมจุดไฟค่ะใช้ไฟกลางคนให้น้ำตาลทรายละลายพอละลายแล้ว,แล,วและน้ำเดือดขึ้นมาแบบนี้แล้วเนี่ยให้เราเบาไฟลงเป็นไฟอ่อนนะคะแล้วก็ค่อยๆเอาไข่เนี่ยมาหยอดใส่ทีละฟองค่ะเราจะตอกไข่แยกลงไปในถ้วยทีละฟองแบบนี้นะคะเพื่อเช็คดูก่อนว่าไข่เนี่ยมันเน่าหรือเปล่าถ้าไม่เน่าเนี่ยจึงเอามาหยอดใส่ในหม้อได้ค่ะอ่ะวันนี้หยอดลงไป3ฟองนะคะเต็มหม้อพอดีเราก็ ปล่อยทิ้งไว้แบบนี้ค่ะในไฟอ่อนรอให้ไข่สุกนะคะผ่านไป2นาทีไข่สุกแล้วค่ะประมาณนี้ถ้าใครอยากได้สุกกว่าน,นี้ก็ต่อไปได้ค่ะสักสนาที4นาทีก็ได้อ่าเดี๋ยวเราจะนําไปตักเสิร์ฟกันได้เลยนะคะอันนี้ก็เป็นสาคูบอัร์รีของเราเราตักใส่ถ้วยก่อนเลยค่ะวันนี้ใช้เป็นถ้วยพลาสติกขนาด12ออนซอน นี่นะคะพอตักบัวลอยเสร็จแล้วมันได้ทั้งหมด4่ถ้วยค่ะสูตรนี้เราก็ตักไข่หวานของเราใส่ลงไปทอบหน้าด้านบนได้เลยน่ารับประทานมากๆเลยนะคะเห็นไหมคะจะเหลือหนึ่งถ้วยค่ะวันนี้สำหรับคนที่ไม่ชอบทานไข่หวานนะคะลองรับประทานกันดูได้เลยค่ะไข่ของเราก็จะสุกประมาณนี้นะคะรสชาติอร่อยน้ํากะทิเนี่ยขอบอกสูตรนี้อร่อยมากๆเลยค่ะนำไปทำกินทำขายได้เลย ตัวบัวลอยก็นุ่มหนึบนะคะแล้วก็มีความหอมไข่หวานค่ะอร่อยมากๆลองไปทำกันดูวันนี้เวลาไปก่อนสวัสดีค่ะ